ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆแล้วก็อัปเดตกิจกรรมตลาดมืดด้วยนะครับน้องที่แบบว่าทุกคนถามถึงนะครับน้องว่ากิจกรรมตลาดมืดจะอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่นะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็เลยแบบว่าจะอัปเดตให้ดูเลยนะครับน้องว่ากิจกรรมตลาดมืดจะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับน้องแล้วก็ของในกิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับใครที่มีเพชรไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนะครับน้องๆก็สามารถซอฟได้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตลาดมืดที่กำลังจะเข้ามานะครับน้องๆก็คือลดสูงสุดถึง 90% เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็คงรอคอยแน่นอนนะครับเนาะกับกิจกรรมตลาดมืดนั่นเองนะครับน้องๆวันนี้มีแน่นอนนะครับเนาะพี่จะบอกนะครับว่ากิจกรรมตลาดมืดจะอัปเดตเข้ามาวันไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะวันนี้พี่จะแจกเพชรเลยละกันนะครับน้องๆก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับดูคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับเนาะแล้วก็แท็กเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire อะไรก็ได้ที่มีคนดูเยอะๆได้เองครับน้องๆก็คือถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของเพชรนะครับเนาะ510 เพชรหรือว่าบัตร Garena มูลค่า200 บาทนั่นเองนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของตัวละครเอล็อกอีก1ตัวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับน้องๆเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรจากพี่แล้วก็ตัวละครจากพี่แล้วนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆมาน้องๆเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าในเร็วๆนี้นะครับเนาะกิจกรรมตลาดมืดใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆที่แบบว่าลดสูงสุดถึง 90% นะครับน้องๆตอนนี้พี่หมุนได้ 80% นะครับเนาะก็มาดูกันนะครับว่า 80% นะครับเนาะในร้านค้านะครับน้องๆจะมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนนะครับน้องๆหรือว่าอยากได้บัตรเลื่อนขั้นนะครับเนาะในนี้มีแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็ซุดนะครับเนาะมีเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้นะครับน้องๆอาจจะอัปเดตเข้ามาวันที่ 31 เดือนนี้นะครับเนาะหรือว่าท้ายเดือนนี้เลยนะครับน้องๆก็น่าจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะที่แน่ๆนะครับน้องๆก็เป็นเดือนนี้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็มาลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาไทยนะครับเนาะเป็นวันที่ 31 หรือเปล่านะครับน้องๆเพราะว่าเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาวันที่ 31 นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็คิดว่ามันอาจจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะประมาณวันที่ 31 นะครับน้องๆไม่งั้นก็เป็นประมาณต้นเดือนหน้านะครับเนาะก็อาจจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆกับกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้นะครับเนาะก็สุดมากๆเลยนะครับน้องๆกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้นะครับลดสูงสุดถึง 90% นะครับเนาะในร้านนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะของถูกมากนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าได้ 90% นะครับเนาะ มีเพชรประมาณ 500 เพชรหรือว่า 100 เพชรนะครับวงน้องพี่บอกเลยซอฟได้คุ้มจัดๆนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้นะครับวงน้องก็สุดมากๆเลยสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของที่ราคาถูกๆนะครับเนาะที่สามารถจับต้องได้นะครับวงน้องเราก็ได้ของ rare ๆด้วยนะครับเนาะก็คงเป็นตลาดมืดตัวนี้แล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับวงน้องก็คือพี่ได้ 80% นะครับเนาะงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับวงน้องว่า 80% ของพี่นะครับของในกิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะจะถูกแค่ไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้เลยนะครับเนาะส่วนซุดนะครับวงน้องก็คือเป็นซุดตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตลาดมืดนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับวงน้องเมื่อเข้ามานะครับน้องก็จะเห็นซุดตัวนี้นะครับซุดแรกเลยนะครับวงน้องเราก็มีซุดผู้ชายตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ของในตลาดมืดนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของเลื่อนขั้นนะครับวงน้องก็คือโทเค็นเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับวงน้องแล้วก็จะมีขายด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเลื่อนขั้นนะครับเนาะถ้าได้ 80% เหมือนพี่นะครับวงน้องก็คือบัตรเลื่อนขั้นนะครับจะอยู่ที่ 119 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็ถูกมากๆเลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้ชายนะครับเนาะก็อยู่ที่ 299 นะครับจาก 1,400 นั่นเองนะครับวงน้องก็ลดมาเป็นครึ่งเลยนะครับวงน้องเกินครึ่งแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับถ้าได้ 90% นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าบัตรสิทธิ์ขั้นสูงนะครับวงน้องก็คือไม่เกิน 100 ด้วยซ้ำนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะในนี้นะครับวงน้องก็มีบัตรเพชรด้วยนะครับเนาะบัตรเพชรก็ขาย 10 ใบเลยนะครับวงน้องเราก็บัตรปืนด้วยบัตร EVO ด้วยนะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับวงน้องของที่แบบว่าจะมีในร้านค้านะครับเนาะก็แบบนี้เลยนะครับวงน้องเราก็มีชิ้นส่วนความจำของปืนแต่ละปืนด้วยนะครับเนาะเราก็มาฝั่งของผู้หญิงกันบ้างนะครับวงน้องก็คือชุดผู้หญิงนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะมีชุดแบบนี้เลยนะครับวงน้องเราก็มีบัตรเลื่อนขั้นเราก็เหมือนเดิมนะครับวงน้องก็คือมีบัตรเลื่อนขั้นแล้วก็มีแบบว่าโทเค็นเลื่อนขั้นนะครับเนาะเราก็แทบเหมือนกันทุกอันเลยนะครับวงน้องก็คือของในร้านค้านะครับเนาะอาจจะไม่มีเยอะนะครับวงน้องแต่วันที่อัปเดตเข้ามาจริงนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะมีเยอะมากนะครับวงน้องก็คือสิทธิ์เลื่อนขั้นหรือว่าโทเค็นเลื่อนขั้นนะครับเนาะอาจจะไม่มีนะครับวงน้องเพราะว่าอาจจะเป็นต้นเดือนหน้านะครับเนาะถ้าเป็นต้นเดือนหน้านะครับวงน้องสิทธิ์ขั้นสูงก็จะเป็นตัวใหม่นะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องอาจจะไม่มีนะครับเนาะอาจจะเป็นคาตานะมาแทนด้วยก็ได้นั่นเองนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็ชุด Lucky Diamond นะครับวงน้องชุดต่อไปนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับวงน้องก็สุดจัดๆเลยนะครับเนาะก็เท่มากๆเลยนะครับวงน้องก็ดูเอานะครับเนาะว่าสวยแค่ไหนแล้วก็หล่อแค่ไหนนั่นเองนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับวงน้องที่แบบว่าเป็นชุดต่อไปนั่นเองนะครับเนาะก็สวยจัดๆเลยนะครับวงน้องก็ออกไปทางสีขาวซะมากกว่านะครับเนาะเราก็มีสีแดงตัดนิดนึงนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์การเปิดตัวนะครับวงน้องก็สุดจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็แยกให้เรานะครับวงน้องถึง 5 ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็มีส่วนตัวส่วนกางเกงนะครับวงน้องเราก็มีส่วนรองเท้านะครับเนาะหน้ากากแล้วก็ทรงผมนั่นเองนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกับชุดตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรา แน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นชุดถัดไปเลยนะครับเนาะก็คือหมดจากชุดผู้หญิงนะครับน้องๆก็คือปัจจุบันเป็นชุดผู้หญิงอยู่นะครับเนาะแล้วก็ชุดต่อไปจะเป็นชุดผู้ชายตัวนี้นะครับเนาะก็เท่มากๆนะครับน้องๆก็คือใครที่แบบว่ามีบัตรเพชรฟรีๆนะครับเนาะก็อย่าเพิ่งไปใช้อะไรนะครับน้องๆเพราะว่าอย่าเพิ่งไปสุ่มอะไรนะครับเนาะรออีกนิดนึงนะครับน้องๆรอสุ่มชุดตัวนี้ดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็น่าจะอัปเดตเข้ามาไทยนะครับเนาะประมาณวันที่ 15 เดือนนี้นะครับน้องๆก็คือเท่ากับว่าชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ารอคอยหรือว่าอยากได้ชุดตัวใหม่แล้วนะครับเนาะบางคนก็มีไปแล้วในชุดปัจจุบันนะครับน้องๆเราก็ตู้ปืนตัวใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็น EC 80นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือบวกแรงนะครับน้องๆหรือว่าบวก damage นะครับ1นั่นเองนะครับน้องๆเราก็มีความเร็วในการ reload ด้วยนะครับเนาะเราก็หน้าเข้าเกมนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องหน้าเข้าเกมของเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดที่เคยมีมาเลยนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับน้องๆเราก็การเข้าเกมนะครับเนาะก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็สุดมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆมีเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นหน้าล็อบบี้ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะงั้นเรากลับมาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างดีกว่านะครับน้องๆก็คือพี่กลับมาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ารอกิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะก็อีกนิดนึงนะครับน้องๆอีกประมาณ2หรือ3วันนะครับเนาะก็น่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันที่มันอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็คือโทเค็นเลื่อนขั้นนะครับเนาะอาจจะไม่มีนะครับน้องๆบางทีนะครับเนาะคาตานะนะครับอาจจะมาแทนก็ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกไว้แค่นี้เลยนะครับน้องๆว่าตลาดแห่งความมืดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นเดือนนี้แน่นอนนะครับเนาะถ้าไม่เป็นเดือนนี้นะครับน้องๆก็เป็นต้นเดือนหน้านะครับเนาะก็คือไม่ไปไหนไกลเลยนะครับน้องๆก็แบบว่าใกล้ๆนี่นะครับเนาะจะมีข่าวดีด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตลาดมืดที่ทุกคนถามหานั่นเองนะครับเนาะใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับเนาะกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาก็มีประมาณนี้นะครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับเนาะคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปพี่แล้วชอบนะครับน้องๆปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะก็ฝากไปกดไลค์ให้พี่หน่อยละกันนะครับน้องๆคนละ1ทีเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากหน่อยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นั่นเองนะครับเนาะก็ฝากด้วยคนละ1ไลค์1แชร์นะครับน้องๆคลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอสัก500ไลค์ก็พอนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ สำหรับ FC คนใหม่ที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามคนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะปุ่มติดตามอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะคลิปวันพรุ่งนี้มีการโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2ด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย